By Adi Sugiarto Remix.
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับผม โอ้เอาไปเถอะเข้มแล้วครับ เลี้ยวไป ได้วะ เลี้ยววะครับ ก็พากันจอดดูพี่วัดนะครับท่านผู้ชม คัดหัวนะครับคัดพัง นะครับต้อง พี่หลอกำลังไป จัดการให้นะครับ ก็จอดด้วยกันทั้งหมดก็มีหลายคันอยู่นะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นพี่หลอหนึ่งนะครับคันที่สองก็ ชัยเลิศนะครับคันที่สามก็จะเป็น กรตาชาญ ผมสารานีนะครับ มาจอดกันก็บริษัทเดียวกันครับก็ดูแลกันไปนะครับดูเบื้องแย่งกันครับ บริษัทอื่นก็เจ้าว่าเบื้องห้อมเขาดอกโบ้จักดอก นะครับ ตอนนี้จอดอยู่ที่แยกบ้านวัดนะครับท่านผู้ชมก็จะ ออกมืดๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม ครับนี่รถพี่หลอครับไปเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ฝั่งนู้นไม่ผมไม่ไปดูนะ รถหลาย นะครับนี่ครับแยกบ้านวัดนะครับ บืนมาทอดหนีมาท่านมาที่บืนมาหาหลอนี่แหละนะครับ แต่พี่หลอก็กำลังจะไปซ่อมให้นะครับซ่อมแล้วแหละเหลือไล่ลมมาท่านพาเดี๋ยวพาดูฝั่งนี้นะครับ มาก็เจ้าจอดเห็นหนังเนี่ยแต่ละคันนะครับก็ ถ้าจอดอย่างนี้ก็ มีไล่สเตย์นะครับท่านผู้ชม ก็คือแยกสเตย์ใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูแป้งผม นะครับว่ามันเป็นอะไร แป้ง มันล้นออกมาครับท่านผู้ชม แบบดูแล้วแบบน่ากลัวมากนะครับตอนนี้จะเป็นพิกเตอร์นะครับรถชัยเลิศ นะครับผมกาฬสินธุ์เหมือนกันครับหากินด้วยกัน วันนี้ก็จะออกเหลี่ยมไปทางซ้ายหน่อยนะครับ นี่ครับต่อมาก็จะเป็น รถลุงชัยกิจนะครับท่านผู้ชม น้องชาย นะครับ ไปแล้วครับผม หรือว่าจอด นะครับเฮียล้อกำลังข้ามไปดู นะครับเห็นป่ะ นะครับรถพิวัตรจอดอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่เฮียล้อนะครับ ผมรถได้ เบอร์10ครับผมสมบัติทีมนะครับ คาดห้างมาท่านการไป เหลือไล่ลมนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ส่วนของผมก็จะ ไม่ได้ไปกับพวกเพื่อนๆพี่ๆพ่อๆไม่ได้ไปทั้งพี่น้องนะครับของผมไป ราชบุรีนะครับผม ไปบางแพนะครับ บางแพ ไปบางแพ ตอนนี้จะไปเขาเจ้าจะไปท่าเรือนะครับ สาไทยนะครับ สาไทยกับ โอ้ไฟตาเราช้างโคตรแจ้งเลยวะ โอ้จำตา นี่ครับ สาไทยกับท่าปูนนะครับ นี่ก็จะเป็นของพ่อชาญนะครับ อ้าว ตอนนี้ไฟรถผู้ใดนะ <laughs> ว่าผมหลงรถ เอ้า รถผมจอดอยู่ทั้งหน้ารถไอ้ทั้งหลังรถพ่อแม่เลย เราคือมาแยกแต่เตียนรถอยู่คันนี้นะเนี่ย นี่ครับ ผู้ดูแลครับผม อยากสติให้พร้อมนะครับโอ้ส่งกาแฟกินหรอพ่อ
ก็ปล่อยออกม้วนหนังเจ็บ
ว่าผมมันได้อีกว่าแล้วอยากจะไปเอาอยู่โคราช ตอนจอดกินกาแฟ ยังไม่อยากอยู่โคราช มองก็จิบ่เห็นแห้งกันผมยันตรงมันแตกนะว่า ตรงแตกยากเขาเลย แต่ว่ามันดีดกุมตาด้วย นี่ครับผม ใครก็ได้ผ่านไปผ่านนี่ก็เป็นของพอดีครับ นี่ครับผม ได้ยังวะ เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดู ที่มันล้นออกมานะครับดู สังเกตนะครับเนี่ย นี่จะเป็นเหลี่ยมรถนะครับ ล้นออกมาลายวะ นะครับมันเป็นแป้งลูก850นะครับไม่ถึงตันไม่ถึง800เอ้ยลูก800เฉยๆนะครับนี่มันล้นออกมานะครับ ล้นออกจากตัวรถนะครับ นี่ปัญหาตัวนี้ครับ นี่ พยางลางเลยพี่น้อง ถ้าอยู่เปอร์เซ็นต์ตึงตัวนี้ให้แล้วเข่งดีอ่ะ เนี่ยครับมันล้นออกครับดู นี่เหลี่ยมรถอยู่ตรงนี้นะครับดูล้นออกมาครับ เองเลย ล้นออกมาเยอะไหม ล้นออกมาเยอะจะถึงไหมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรารอติดตามคลิปนะครับ <laughs> จะติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าจะถึงไหม เดี๋ยวผมจะเก็บผ้าเสร็จแล้วก็จะ ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่ามันจะถึงไหม นะครับ มันเป็นแป้ง เป็นเศษแป้งนะครับ ตัวนี้จะเอาไปทำใหม่นะครับก็คือเอาไปปั่นใหม่ ตัวนี้จะคือเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ข้ามไปแล้วไป ได้ไปว่างคุณนะ
ไปตัวท่านได้แล้วอยู่
เนี่ยยังอีก
ไล่อากาศ
เดี๋ยวอะไรอากาศ ไป ไปเมื่อมาว่า แต่อย่างซ้อมมึงอย่างอีก ซ้อมมึงอย่าง
ติดไฟเดียวสี่เหลี่ยมมันติดใส่ซื่อนี่มันสิเดียวเห็นมองมันบังวะ ติดใส่ข้างนี่ไหม มันจะติดใส่นี่เห็นบ่งาม
โอ้ยโอ้ยบอสเนี่ยเดิมๆใช้เพียงเป็น LED เอาใส่เอาไฟใส่ทั้งในมันสาดลงอย่างนี้นะ เป็นแสงสาดลงอ่ะ
มันสิเห็นใช่ไหมวะ
เห็นอยู่เห็นระยะไกลอ่ะ
ผมสิติดใส่ข้างมัน
เห็นระยะไกลเห็นเนี่ย เอามีผู้ใดจัดสามชาติใส่ยักบาทเดียววะ อันนั้นรถบ้านเขาวะเนี่ย ฮะ คือบางฝุ่นรถบ้านเขาแต่ เห็นปะ เห็นปะ เห็นยังไง เห็นปะ พอไปเพิ่งทางนี้มาเลย ทางนี้อยู่นี่นี่เกินมันอยู่นี่ นี่แหละเขาแข่งกับตัวนี้เหรอเนี่ย เพิ่นได้สั่งทางไหนมาเนี่ยย้อนนะ นั่นละ ดูนะครับสังเกตที่ป้ายนะครับท่านผู้ชม โอ้ไม่เห็นหรอก ติดนี่ไปกันเลย เอาผ้าเสียมาติดตั้งเครื่องนี่ไป มันจะเป็นไฟต่ำ แจ้งเลย มันต้องปรับให้มันเข้ากันคันปรับว่าเข้ากันมันก็บ่แจ้ง โอ้ยคันเก่าคันนั้นน่ะลงโตประตูยันเนาะ หลอดไฟก็หลอดละ1,000 กว่าบาทหมดครับ ของผมแป้งด่วนครับ ไปลงลาดบุรียังเหรียญอยู่นะเพิ่นเซ้ยอยู่ ดูครับ 1 2 1 2 3 4 5 คัน 6 คัน ไปใจนอนอยู่หุ่น <laughs> ไปใจสิ้นว่าเย็นเจน ตอนเย็นพากันซื้อ เนื้อนะครับเอามาก้อยอยู่ปั๊มก๊าซนะครับมาซอยจู้กันอยู่นั่นนะครับ <laughs> ไปใจนอกย้วน ก่อนเข้านนทเถรนะครับอยู่ เลยปั๊มหลวงปู่หมั่นมานิดนึงนะครับจะเป็นปั๊มคาเทคอยู่นะอยู่ตรงข้ามกันนะครับใครเห็นแกก็ปลุกแกมาด้วยเด้อ <laughs> นะครับ นอนอยู่นั่นแจ็คไก่นะครับแจ็คไก่ก็ไปลงท่าเรือเหมือนกันกรุงเทพเหมือนกัน นะครับ ส่วนของ พวกนี้อย่าไปท่าเรือกันนี่ผมคันเดียวครับ รถด่วนครับไปไกลกว่าเพื่อนนะครับ <laughs> ไปราชบุรีครับยังเรียนอยู่เสียอยู่เนี่ยเบื้องรถนะ แต่พาท่านผู้ชมมาดูมุมนี้บ้าง นะครับ ข้ามหมดกำลังมานะครับนี่กลางถนนเลยครับในหนึ่ง นะครับ ไล่มาเลยครับ โอ้ เชียงใต้เนี่ยเนาะมาเนี่ยเนาะ ของพวกนี้จอดอยู่ท้ายเพื่อนนะครับผม โอ้พากันจอดดูพี่วัดครับหน่อย นะครับ ปั๊มคาดห้างของพี่ปัญหา นะครับก็เป็นคลิปช่วงเย็นนะครับท่านผู้ชม ตอนขณะตอนเดินทางนะครับก็ บางที มันอาจจะอุบัติเหตุนะครับเป็นนั่นเป็นนั่นเป็นนั่นเป็นนี่นะครับก็มี ที่หลอนะครับคอยดูแล นะครับเราเป็นช่าง พ่อชานก็เป็นนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนครับใครอยากทำอะไร ใครอยากช่วยไม่ช่วยนะครับ อย่างบางที เขาขับไกลไปเลยก็มีนะครับไม่ช่วย นะครับ <laughs> ไปแล้วครับผมนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ